ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2568 นะครึ่งปีหลัง 2568 มาแล้วนะครับ ในขณะที่คุณกำลังฟังซินแสหมิงนะครับพยากรณ์อยู่ตรงนี้นะครับดาวตรีเทพก็ได้ขยับย้ายทั้งหมดเรียบร้อย ดาวตรีเทพที่ผมพูดถึงก็คือดาวราหูหนึ่งเลยนะคือดาวราหู นะครับย้ายราศีตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมนั่นน่ะ ถัดมาก็ดาวพฤหัสในวันที่13พฤษภาคมและสุดท้ายคือดาวเสาร์ในวันที่19พฤษภาคม แต่ในขณะที่ดาวขยับย้ายตรงนี้โดยเฉพาะดาวพฤหัสและดาวเสาร์มันยังมีเดินหน้าถอยหลังของมันอีกนะในช่วงครึ่งปีหลังตรงเนี้ย แต่เอาเถอะคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันเดินหน้าไปไหนอะไรยังไงถอยหลังยังไงอะไรยังไงขอให้คุณฟังคำพยากรณ์อย่างเดียวเพราะว่าซินแสหมิงได้ดูแล้วนำมาเป็นคำพยากรณ์ให้คุณเรียบร้อย นะ ชาวลัคนาราศีกุม นะครับราหูทับลัคนาได้ปกิณกะโชคและเกษตราธิบดี เป็นช่วงจังหวะและโอกาสดีโอกาสเหมาะในการทำมาหากินในการเริ่มต้นอาชีพในการทำอะไรที่เป็น ความมั่นคงเป็นรายได้ให้แก่ตัวเองและบุคคลรอบข้าง จะเหนื่อยหน่อยแต่มีความสำเร็จอย่างดีดวงการงานมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี กรกฎาคมช่วงนั้นอาจจะเหนื่อยๆกับการทำอะไรหลายๆอย่างงานก็กำลังจะไปได้แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง กันยายนนะครับ happy มีความสำเร็จนะครับกรกฎาสิงหานะครับดีกันยายนมีความสำเร็จแต่ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงอย่าไปต่อปากต่อคำอะไรกับใครมากอะไรปล่อยผ่านได้ผ่านเลยอย่าเอามาจุกจิกหงุดหงิดหัวใจเปล่าๆนะครับแล้วก็พอเข้ากันยาตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นดีตลอด คุณฟังตรงนี้นะแล้วคุณไปดูนะช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาช่วงนั้นจะมีเงินเข้ามาหลายทางเลยหยิบจับอะไรก็ได้เงินมีความโชคดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินเพียงแต่ชาวลัคนาราศีกุมพยายาม control รายรับรายจ่ายให้ดี นะครับพยายาม control รายรับรายจ่ายให้ดีอย่าไปใช้เงินมือเติบผมว่าครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณน่าจะได้เริ่ม เก็บเงินเก็บทองจากรายได้ที่คุณหามากันบ้างแล้วล่ะ นะครับนี่คือคำพยากรณ์ชัดๆจากซินแสหมิงแล้วก็ยังรวมความไปถึงดาวพฤหัสที่ตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศี กุมด้วยนะฮะและเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภไปเป็นมหาอุดเนี่ยแสดงว่าคุณจะหาเงินหาทองได้ดีนะไปดูกันได้เลยนะครับ ผมดูแล้วครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกุมโดดเด่นกว่าช่วงครึ่งปีแรกตั้งมากเหตุผลเพราะว่าดาวราหูดาวเจ้าเรือนของคุณมันมาเป็นเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคไงเล่านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับใครมีคู่หรือมีคนรักอยู่คู่ครองของคุณจะเดินทางบ่อยมาก ทำให้บางทีไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้สื่อสารกันหรือก็ยุ่งๆในเรื่องของงานแต่ความรักในภาพโดยรวมๆแล้วก็ยังไปได้ดีอยู่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักยังดำเนินไปได้อย่างดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับขอให้ ดูให้ดีกับบุคคลที่มารักมาชอบเราว่า คนที่มารักมาชอบเรานั้นเขาจริงใจกับเรามากน้อยขนาดไหนหรือมาหวังพึ่งพาอะไรเราหรือเปล่าขอให้ใช้ประสบการณ์หรือการดูคนของคุณแยกแยะคนที่ดีหรือไม่ดีเหล่านี้ด้วย นะครับ สุดท้ายนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมผมได้บทสรุปอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงจังหวะครึ่งปีหลังที่คุณ จะทำมาหากินได้เริ่มต้นสัมมาอาชีพหรือทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวที่เด็ดชัดขึ้นมานะครับใครที่มีอาชีพทำธุรกิจอยู่แล้วมีโอกาสจะได้รายได้พิเศษจากงานที่2งานที่3เข้ามาด้วยขอให้โชคดี